วันนี้เวลา 10:02 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาส ให้ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ไกรสิทธิ์ ตันติศิรินทร์ที่ปรึกษางานโครงการตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนำคณะผู้บังคับบัญชาโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนพร้อมด้วยครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนและผู้บริหารหน่วยต้นสังกัดโรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสที่จัดประชุมสัมมนาครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนประจำปี 2565 โอกาสนี้พระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติแก่ผู้ปฏิบัติงานและผู้สนับสนุนงานโครงการตามพระราชดำริพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักแก่พลตำรวจตรีพันพงศ์สุขศิริมัตรองผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน สำหรับโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันและพระราชทานโล่รางวัลแก่ครูใหญ่และครูผู้สอนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนดีเด่นประจำปี 2564 การนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้ปฏิบัติงานในโครงการตามพระราชดำริโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนและนักเรียนในพระราชานุเคราะห์เฝ้าทูลละอองพระบาทผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ด้วย สำหรับการประชุมสัมมนาในปีนี้นับเป็นครั้งที่ 41 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 เมษายน ถึงวันที่ 1 พฤษภาคม ในรูปแบบของการสัมมนากลุ่มและการบรรยายผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์จากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการบริหารงานด้านการศึกษาการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริอาทิเรื่องการแก้ไขปัญหาการฟังการพูดการอ่านและการเขียนภาษาไทยของเด็กนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน การดำเนินงานตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารและการพัฒนาสภาพแวดล้อมในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนแนวทางการแก้ไขสัญชาติของนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนและการติดตามงานตามพระราชกระแส ของสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ทำให้บางครั้งไม่สามารถไปเยี่ยมที่ต่างๆได้แต่ใช้การเยี่ยมทางออนไลน์แทนเช่นเดียวกับการเรียนการสอนที่นำอุปกรณ์สื่อสารต่างๆมาใช้แต่ก็มีอุปสรรคบ้างจึงได้พยายามแก้ไขโดยการนำหนังสือเรียนไปไว้ในห้องสมุดเพื่อให้นักเรียนและเยาวชนในหมู่บ้านได้มาใช้ศึกษาหาความรู้หรือบางพื้นที่ศิษย์เก่าตชด.ก็เข้าไปช่วยดูแลลูกหลานตนเองร่วมกับปราชญ์ชาวบ้านนอกจากนี้ยังต้องให้ความสำคัญในการดูแลสุขภาพอนามัยและโภชนาการควบคู่ด้วย
ในช่วง 42 ปีนี้ ก็ มีปัญหาต่างๆอยู่บ้าง แต่ว่า ก็ การที่ได้ ทำงานได้พบปะได้ ทำสิ่งต่างๆร่วมกันกับท่านทั้งหลายนั้น มันก็ เป็น กำลังใจแล้วก็ช่วยให้ ไม่ใช่ว่า ช่วยให้ นักเรียนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างเดียวตัวฉันเองก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยที่ มีความ <coughs> รู้สึกว่า ทุกท่านนั้น ให้กำลังใจ แล้วก็ จะต้อง พยายามที่จะ ทำให้ดีขึ้น ตลอดเวลาก็นับว่าที่จริงมันเป็นเรื่องที่ ไม่ใช่ว่าไปช่วยอย่างเดียวก็ได้รับประโยชน์แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือด้วยก็เป็นการ ทำงานร่วมกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันมี สิ่งใดที่ เป็นปัญหาก็แก้ไขไปด้วยกัน ก็ ต้องขอบคุณทุกๆคนใน ณ ที่นี้ด้วย
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุมใหญ่มูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์ประจำปี 2565 เวลา 17 นาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตน์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลเขตราชเทวีทรงเป็นประธานการประชุมใหญ่ประจำปี 2565 ของมูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการนวัตกรรมการแพทย์ยุคใหม่โรงพยาบาลรามาธิบดีมุ่งเน้นพัฒนาเพื่อดูแลสุขภาพของประชาชนคนไทยที่ยั่งยืนอย่างครอบคลุมและขับเคลื่อนวงการแพทย์ไทยให้ก้าวหน้าเริ่มจากนวัตกรรมเคมีบำบัดทางหลอดเลือดดำส่วนกลางและการจัดขั้นตอนการบริหารยาเคมีบำบัดที่บ้านที่ช่วยให้เกิดการรักษาด้วยเคมีบำบัดอย่างตรงเวลาและลดการใช้เตียงในโรงพยาบาลซึ่งนำไปสู่การผลักดันเชิงนโยบายสาธารณสุขของประเทศไทยที่ส่งผลให้เกิดการประหยัดค่าใช้จ่ายเชิงสาธารณสุข การปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉินช่วยเหลือผู้ป่วยระหว่างห้องปฏิบัติการและสถานที่จริงผ่านระบบ telemedicine ด้วยการนำเสนอด้วยวิดีทัศน์และจัดแสดงอุปกรณ์จริงพัฒนาคุณภาพระบบการแพทย์ฉุกเฉินให้มีมาตรฐานเทียบเท่าระดับสากล และนิทรรศการการผ่าตัดรักษาโรคมะเร็งด้วยหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดเพื่อให้เกิดความแม่นยำถูกต้องลดผลข้างเคียงจากการผ่าตัด นอกจากนี้ยังมีผู้แทนจากโรงพยาบาลต้นแบบโครงการรามาธิบดีเพื่อโรงพยาบาลชุมชนถวายรายงานการช่วยเหลือคนไข้ในชนบทให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืนผ่านการสนับสนุนของผู้มีจิตศรัทธาที่ร่วมบริจาคผ่านมูลนิธิรามาธิบดีในการจัดซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้แก่ 23 โรงพยาบาลชุมชนทั่วประเทศ และจากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมใหญ่มูลนิธิรามาธิบดีประจำปี 2565 ที่ประชุมได้พิจารณาเรื่องต่างๆได้แก่การดำเนินงานของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีรายงานกิจการและกิจกรรมมูลนิธิรามาธิบดีรวมถึงรายงานงบการเงินประจำปี 2564 เป็นต้น โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภาพวาดฝีพระหัตถ์ใจเบ่งบานเพื่อให้มูลนิธิรามาธิบดีนำมาจัดทำเป็นของที่ระลึกชุดพิเศษให้ประชาชนได้ร่วมทำบุญและเป็นเจ้าของหรือนำไปมอบเป็นของขวัญแก่บุคคลที่รักในโอกาสต่างๆเพื่อสมทบทุนซื้อเครื่องมือแพทย์และช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้วางจำหน่ายที่มูลนิธิรามาธิบดีหรือสั่งซื้อออนไลน์ที่ www.ramafoundation.or.th หรือโทร 02 201 2222 ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทอดพระเนตรการดำเนินงานของร้านภูฟ้าสาขาโรงพยาบาลรามาธิบดีซึ่งเปิดขายตั้งแต่ปี 2554 นับเป็นร้านลำดับที่ 13 ภายในร้านจำหน่ายเสื้อสินค้าภาพวาดฝีพระหัตถ์เครื่องหัตถกรรมอุปโภคและบริโภคโดยล่าสุดร้านภูฟ้าได้อัญเชิญภาพฝีพระหัตถ์รูปเสือสีเหลืองมีลายพาดกลอนสีน้ำตาลนอนฝันหวานคิดถึงไอศกรีมนำมาพิมพ์เป็นลายเสื้อคอกลมสีม่วงและเสื้อเชิ้ตสีฟ้าแสนสวยจะทำจำนวนจำกัดในช่วงเดือนเมษายนซึ่งเป็นเดือนพระราชสมภพเรียกว่าเสื้อม่วงงามสง่าสำหรับเสื้อคอกลมสีม่วงและเสื้อฟ้ากล้าแกร่งเป็นเสื้อเชิ้ตฮาวายสีฟ้าจำหน่ายในราคา650 บาท ส่วนร้านมูลนิธิรามาธิบดีจำหน่ายสินค้าและของที่ระลึกแต่ละปีนี้จะมีการจัดทำสินค้าคอลเลกชันพิเศษจากศิลปินต่างๆลงบนของที่ระลึกทั้งกระเป๋าเสื้อกระบอกน้ำหน้ากากผ้าเป็นต้นซึ่งเป็นสินค้าที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันและเป็นลายที่มีจำหน่ายเฉพาะกับทางมูลนิธิเท่านั้น